ครับไปเอากล้ามาครับ ไปซื้อกล้าเข้ามาครับ มัดละ10 บาทครับ กล้าสวยๆครับนี่ต้นนี้ต้นเล็กหน่อย นี่ครับกล้าสวยๆครับ เพราะว่าจะมาส่ามข้าวครับ เพราะว่านี่แหละครับชีวิตลูกชาวนา ถ้ามันไม่ขึ้น ถ้ามันว่างอย่างนี้เราก็ต้องหากล้ามาส่าม นี่แหละคือลูกอีสานภาษาอีสานครับนี่ตรงนี้อีกนี้ที่หนึ่งครับ เพราะว่าทำแล้วน้ำมันมาครับ มันก็เลยทำให้ ทำไปปุ๊บข้าวมันยังไม่โตน้ำมันมาท่วมมันก็เลยทำให้ข้าวมันเปื่อย มันก็ตายมันก็ไม่ทำให้ไม่เกิดครับ นี่นะครับ นี่แค่จุดย่อยๆครับนี่ แปลงเล็กอันนี้แปลงใหญ่ว่างเยอะมากเลยแล้วอีกแปลงหนึ่งอยู่ฝั่งนู้นก็ว่างเยอะเหมือนกันแต่จะทำแปลงนี้ก่อนครับ นี่ครับกล้าครับ